จ้าพี่น้องป้องปายทักทาย FC ผู้สู่คน กินข้าวพี่น้อง กินข้าว ลาบหมู ยอดกระถิน มักลิ้นฟ้าพี่น้อง โห กินกับลาบหมู ปลาร้าบองแจ่วปลาทู กินแล้วสิออกไปนะก่อนจะข้าว ว่ามันจะข้าวดอกข้าวแรงพูดละจังสิได้เข้ามาเพราะว่า จะไปช่วยยายสานตากข้าวทุกคน สิไปซอยยายสานตากข้าวเพราะว่าเจ้าของก็จะไปตากหน้าเพิ่นคือกัน แกก็เฮ็ดซอยเฮาดี ก็คือซอยกันเอาแห้งกันประมาณนั่นล่ะ มันเป็นหยังคือออกไปสวยไปที่ตื่นขึ้นมาสวยๆก็กินกาแฟ หดต้นไม้ต้นไหลหดหัวหดสวนเนาะแล้วก็ ยายบนมาเชื่อมน้ำเชื่อมนะคะ ไว้ ไอ้เนี่ย ใส่บักขามแช่อิ่ม เก็บตุลาเจ้าของแล้วจังสิออกไปนะ ยอดกระถินพี่น้อง ยอดกระถินอ่อนๆ ปกติแล้วเขาก็จะบ่กินข้าว จะบ่กินข้าวเช้า จะบ่กินข้าวเช้าพี่น้อง จะกินข้าวเที่ยงเที่ยเดียวแล้วก็แล้วแลงเลย บัดนี้มื้อนี้ มันสวย ก็สิออกไปเฮ็ดงานก็ เดี๋ยวเฮ็ดไปแน่ก็สิหิวอีก ถ้าเฮาใส่กำลัง ใส่พลังงานน่ะ มันต้องกินข้าวเด้พี่น้อง ซั่นมันเมื่อย เพราะว่าไปก็กินข้าวพุ่นเด้ บ่าย 2 บ่าย 3 พุ่นเด้ กรอบ กินไปคุยไป มีกี่คนก็โดนทิ้ง ได้นี่ระวัง ได้นี่ระวังให้ยายบุญ ยายถือคนเคยบาประจำมาละ ที่ว่ายายบนเขาแล้วก็บอกเรื่องฝรั่ง นู่นนี่นั่นน่ะนั่นแหละ แล้วนี่แหละ ทั้งกินทั้งพูด มันไม่สวย ฝรั่งเขาไม่ชอบเขาดูทีวี อย่าไปพูดใกล้เขาอย่า นี่อย่างเพิ่นว่า จะบอกให้เอาบุญ มีกี่คนก็โดนทิ้งจะบอกให้เอาบุญเพิ่นว่า น้ำกินรวมโต๊ะกับฝรั่ง เข้าสังคมอ่ะ เจ้าจะทั้งกินทั้งนุ่มม้ำทั้งบอกสิบ่ถามแน่ ใช้สมองคิดจังไงเนี่ย ถึงก็ไม่ได้เรียน ก็มี ระเบียบวินัยของข่อยเขาก็ฮู้จักกาลเทศะอยู่ดอก ยาย เจ้าอย่าหวังดี หวังดีแฝงด้วยความอยากแซะข่อยหลาย มีกี่คนกี่คนก็โดนทิ้งข่อยมีจักคนถามแน่ ข่อยโดนทิ้งจักคนถามแน่ ข่อยมีเป็นสิบเป็นร้อยบ่ ผัวฝรั่ง ข่อยถามเจ้าแน่ ข่อยก็เพิ่งก็ได้เลิกแล้วคนเดียวนี่ล่ะ เพราะไงอันนี้ล่ะ ที่ไม่เด่นนั่นล่ะ ก่อนนั้นก็ตาย ตายจากกัน สำหรับพ่อใหญ่เจอนั่น อันนั้นนอกประเด็นไม่ต้องไปบอกดอกอันนั้นเพราะว่ามันบ่แม่นคู่ชีวิต มันบ่แม่นคนฮัก ก็มีแค่สองคนเท่านั้นล่ะผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งเลิก เจ้าสิว่ามีกี่คนกี่คนก็โดนทิ้งน่ะผู้ใดแน่ เจ้าอย่าหวังดีแฝงด้วยความอยากแซะหลายๆยายเอ้ย ต้องหูจักคือบอกกัน เขาทำคอนเทนต์อ่ะ กินไปคุยไปสไตล์ยายบนกินไปคุยไปสไตล์ผู้นั้นผู้นี้ ไปเบิ่งแม่พลอยหน่อยเด้อ แม่พลอยสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ ก็กินเนี่ยทั้งจมทั้งดาทั้งเถียงกัน กับผู้นั้นผู้นี้เอาเรื่องผู้นั้นผู้นี้มาเถียงกัน ยายชมพู่มันน่ะ ต้องกินโซ่ตาคำทอกำปั้นตาเสือกตาเหลือกตาสวด เจ้ารู้จักคำว่าคอนเทนต์เขาบ่ เจ้าข่อยอ่ะ ในหันหน้าเข้ากล้องช่วงข่อยเนี่ย ว่างจากงานเนี่ย ข่อยก็เลยมานั่งกิน แล้วก็ตั้งกล้องขึ้น ก็คือกินไปด้วย คุยไปด้วย มันได้อรรถรสในการกินแล้วก็ได้คุยกันไปนำ เพื่อนๆเห็นข่อยกินก็อยากนำอีกพร้อม ทำให้ โอ๊ย ยายนี่กินแต่แซ่บ หาข้าวมากินนำเฮาก็น่า มีเยอะเหมือนกัน แต่ข่อยบ่ได้กินเป็นตาแซ่บปานนั้น ข่อยบ่ได้กินโชว์นะ ข่อยกินแบบว่ากินไปคุยไป สไตล์ของข่อย แต่ว่าเวลาไปเข้าสังคม ไปนั่งร้านอาหารใหญ่ๆหรูๆอ่ะ กับฝรั่งอ่ะ เจ้าสิกินมุมมามุมมาแบบ เจ้าหน้าเจ้าหลังสิบอก ข่อยทำใจเนี่ย สมอง แล้วอยากจะแสะไปหลาย จะเตือนให้เอาบุญพะนะว่า จะบอกให้เอาบุญมาสั่งข่อยเลยว่า เจ้าบอกก็เลย เออ ข่อยให้เจ้าอยู่ เจ้าอยากได้บุญ เอาไป จะบอกให้เอาบุญมา คือสิบ่เคยไปทำบุญ คือบ่เคยเข้าวัดทำบุญน่ะ คือสิไปหาทำบุญย้อนไปหาแซะคนนั่น บอกแล้วก็บอก จะบอกให้เอาบุญ จะเตือนให้เอาบุญประมาณนี้ <laughs> หาขอส่วนบุญนำคน หาขอส่วนบุญนำคน มันเตือนเขาเด้ เราค่อยไปกินมุมม่ำอยู่กับฝรั่งตรงใด กินไป กินไปพูดไป ฝรั่งเขาดูทีวี เขาไม่ชอบให้คนไปหยัง เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้อีบนเปลี่ยน เพิ่นอยากให้บอกว่า มีกี่คนก็โดนทิ้ง ถ้ายังไม่เลิกทำแบบนี้ จะเตือนให้ จะเตือนเอาบุญ เพิ่นว่า จะบอกให้เอาบุญ <laughs> ก็ข่อยกินอยู่ผู้เดียว ชื่อข่อยเว้า ถ้าข่อยกินอยู่กับฝรั่งข่อยก็บ่เว้า ข่อยก็สิเว้าพอหอมปากหอมคอ เจ้าสิมายากนำชีวิตข่อย มีกี่คนกี่คนก็โดนทิ้ง กี่คนล่ะ กี่คนล่ะที่เขาทิ้งอ่ะ ข่อยมีพอ10 คน20 คนอยู่บอก ก็ถามเจ้าเนี่ย ที่เลิกลากันไปอ่ะมันไม่ใช่ว่า ไปน้ำข่อยกินเราเบ้าเลย เลิกลากันไปเพราะว่าเขาอยากมีใหม่เพราะเขาเจ้าชู้เพราะเขาอยากได้ใหม่เข้าใจไหม แต่เขาไม่ได้บอกเลิกค่อยค่อยเป็นคนบอกเลิกเขาเพราะค่อยรับไม่ได้ กับการที่จะ อยู่กับคนนอกใจ ทั้งที่ยังไม่ได้บอกเลิกกับค่อยยังส่งเสียค่อย แต่ว่า ไปแอบแชทแอบคุยกับคนอื่นค่อยจะรับได้แล้วค่อยก็รับไม่ได้อยากไปก็ไปก็คือบอกจบกันไป เดี๋ยวคนสุดท้ายค่อยโดนทิ้งเหรอค่อยผิดที่ค่อยกินมานั่งกินแล้วพูดใช่ไหม สมองใส่ปัญญาตรงไหนคิด ใส่หัวแม่ตีนตรงไหนคิดถามเนี่ย อันนี้มันคือคอนเทนต์มันคือการทำคลิปเข้าใจบ่ เวลาข่อยกินข่อยก็สิเว้าไปนำ สไตล์ข่อย มันก็มีที่คนไม่ชอบอ่ะ กินไปคุยไปสไตล์เยบนคนเสียเส้นเขาก็ต้อให้ข่อยเพื่อน <laughs> ต้อให้ข่อยก็หลาย ต่อคำว่าเยบนคนเสียเส้น ข่อยก็ไม่ได้ว่านะ ก็แล้วแต่ ฉันก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน ก็กินยุช่องของฉันกินยุบ้านของฉันแล้วฉันก็ทำคอนเทนต์การ ทำคลิปของฉันมีอะไรฉันก็เล่าให้ฟัง เวลาฉันไม่ได้นั่งกินไม่ได้นั่งพักอย่างเงี้ยฉันก็ทำงานไง จะเอาเวลาไหนมาเล่าจะเอาเวลาไหนมา ทำคลิป เราเวลาข่อยเฮ็ดคลิป ทำงาน พวกเจ้าก็ไม่อยากดู เวลาค่อยกินข้าวแล้วค่อยเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นฝรั่งฝรั่ง ก็ไม่ควรอยากดู แต่ว่า ดูแล้วมันก็เหมือนหมั่นไส้ หาที่ติ หาที่ตำหนิ ติแบบว่า ติแบบแซะอะติแบบ มันไม่ใช่ความหวังดีอ่ะมันแอบแฝงไง <laughs> ซึ่งข่อยก็หู้ไง ก็ฮะ เอาหรอกพ่อ ต้องกินเยอะ เพราะว่ากินกล้วยไปสองหน่วย ขนมปังปิ้งข้าวเนยอีกสองแผ่น พอ กินเยอะตอนเที่ยง ตอนแรกบ่กิน ว่างก็บ่กิน กลับมาบางบ่กินข้าว ไปกินเต้าหู้น้ำ แล้วผมก็เข้าใจทุกกันนะ คนที่อยากจะมาว่าให้อะ คือมันไม่ใช่เตือน ไม่ใช่หวังดี การที่ยายบลกินไปพูดไป พูดไปกินไปสไตล์ยายบลอ่ะ มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยอยู่กับพ่อใหญ่บิว อันนั้นเขาไม่ได้เครียดไม่ได้ขม เขาไม่ได้กินแหนงแคลงใจในเรื่องว่าที่ยายบลมานั่งพูดนั่งกินแล้วเขาเลิก อันนั้นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่เขาตาย <laughs> เขาตาย แล้วคนต่อมาที่อยู่ด้วยกัน เป็นกิจจลักษณะเปิดเผยให้เพื่อนๆในโซเชียลได้เห็นก็คือพ่อใหญ่สวีเดน แต่เขาก็ไม่ได้มาบอกว่าทั้งกินทั้งพูดไม่เอานะนู่นนี่นั่น ถ้าเขาห้ามฉันก็จะไม่พูด แต่การที่เราทำคลิปอะเรากินคนเดียว เราพูดอยู่คนเดียวนะ บางครั้งกินข้าวร่วมกันอย่างนี้ เขาก็กินของเขา เราก็กินของเรา เราก็ตั้งกล้องทำคลิปของเราไป เขาก็อนุญาต เขาก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไร แต่อันไหนที่มันไม่สมควรที่จะทำออกสื่อเราก็ไม่ทำ แต่ที่เลิกลากันน่ะไม่ใช่สาเหตุตรงนี้นะคะยาย เข้าใจนะคะ ไม่ได้สาเหตุอันนี้ อันนี้เป็นคอนเทนต์ในการกินข้าวแล้วกินไปคุยไปสไตล์ยายบลนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ผิดหูผิดตาหรือว่าหยาหูหยาตาของฝอนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลย นั่นแหละ ถ้าอันไหนไม่ชอบ คือเราก็คุยกันก่อน ก่อนที่จะมาออกสื่อนะ แล้วสำหรับพ่อใหญ่คนใหม่เนี่ยก็คือพูดกันแล้วนะ เขาบอกฉันสามารถออกได้ ฉันสามารถช่วยเธอทำมูวี่ได้ มูวี่ก็คือวิดีโอ คือหนัง คือไอ้นี่แหละ เขาเรียกมูวี่ ฉันสามารถทำร่วมกิจกรรมกับคุณได้ ทำมูวี่ได้ ไม่เป็นไร ออกสื่อได้ แต่ยายบลจะเอาแค่พอหอมปากหอมคอ ถ้าเป็นไปได้นะ อันนี้คือเราพูดกันนะคะ บ่แม่นว่าฟังแล้วหยาหู เฮ้ย ให้เขามาซะก่อนเถอะ จักเขาสิมาแท้บ่มาแท้นู่นนี่นั่น อย่าพึ่งนะคะ ยายบลก็ไม่ได้การันตีหรอก อันนี้คือเราพูดให้ฟังนะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราจะคุยกันก่อนตลอด ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่นะคะทุกคน ประมาณนั้น เอาซ้ำเนี่ย บ๊ายบาย ไปเฮ็ดงานก่อน